การแข่งขันวิ่งมาราธอนส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับโลกครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการ Amazing Thailand Marathon Bangkok Present by Toyota ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา รวมทั้งชิงเงินรางวัลรวมมูลค่า สองล้านสี่แสนบาท เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ในครั้งนี้นั้นมีนักวิ่งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมมากถึง สามหมื่นสามพัน คน ทั้ง สาม ระยะการวิ่งมีจุดเข้าเส้นชัยณท้องสนามหลวง ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมวิ่งในระยะ สิบ กิโลเมตร นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โดยมีนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยนางสาวฐาปนีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และเหล่านักวิ่งเฝ้ารับเสด็จ ไฮไลท์สำคัญของการจัดงานในปีนี้อยู่ที่การเชิญอีเดียด คิปโชเก้ ตำนานนักวิ่งมาราธอนของโลกเจ้าของสถิติวิ่งมาราธอนต่ำกว่า สอง ชั่วโมง และแชมป์โอลิมปิกเกม สอง สมัยชาวเคนยา ในฐานะทูตด้านการท่องเที่ยวและกีฬาวัฒนธรรมของประเทศไทย ซึ่งคิปโชเก้และดอกเตอร์ชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ให้ร่วมวิ่งกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในระยะ สิบ กิโลเมตรด้วย ท่ามกลางแฟนคลับที่มารอเชียร์และต้อนรับอย่างอบอุ่น ซึ่งภาพดังกล่าวได้มีการถ่ายทอดสดและเผยแพร่ไปทั่วโลก